อ๋อทุกคนวะโอเคครับผมก็อยู่กับช่อง ซินไว
ที เอส โอ เวอร์ ดอท คอม ฝากถอนโอนไว at ที เอส Over เว็บพนันที่โดนใจ ที เอส โอ เวอร์ ดอท คอม
นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถผมนะครับ มาดูกันครับ เป็นรถ เอ็ม เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับ ดูบางคนก่อน เอ้า เอ้า โอ้โหเต๋อแล้วเหรอ เอ้า เอ้า นี่อยู่ข้างบ้านนะครับ เอ้า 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 มีผ้าเหี้ยอะไรเนี่ย ผ้าอะไรช่างมันอย่าแปะ เอ้า ใส่แมสด้วยครับน้องๆอือเปลี่ยนแฮนด์ด้วย อุ้ยโคตรเท่อะครับ อืม โอ้โห ก็ไม่ดูชุดนะครับ มันแคบนะครับ ฮะ เอ้า เปลี่ยนใหม่แล้วหรอ โคตรเท่นะครับอ๋อมาดูว่าผมใส่อะไรไปบ้างครับ แฮนด์ แฮนด์เดิมนะครับ นั่นแฮนด์เดิมผมนะ มันงอ นะครับ อันนี้ผมเอาของน้องมานะฮะ เออ ก็ หมักม่อนครับ นายม่อนคุงครับ แล้วก็อะไรอีกชุดสีผมเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่ใช่เปลี่ยนผมพ่นเลยฮะ ก็มีรอยอยู่ไว้สิ แต่มันก็เงากว่า เออ อันน้ำเงินอยู่อะ ท่อก็ท่อเดิมอะ ท่อเดิมครับ ท่อเดิม เดิมหนึ่งลาดกระบังนะครับ ท่อเดิม ผมใส่แล้ว โอเค โลผมกำลังสั่งนะครับ โล ก็ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว เออ ไปแล้วผมก็ หล่อเท่ไหมล่ะ มันหล่อเท่ บางคนก็ เขาจะเอามาล้างนะฮะวันนี้ฮะ ผมพ้น <laughs> ผมพ่น ผมพ่นไปตอนวันเสาร์นะฮะ บางคนก็เจาะเหมือนเดิมครับ ก็ ประมาณนี้ฮะ มันก็มีฝุ่นเหมือนเดิมนะฮะ มันไม่เงาฮะ ผมหมด รวมๆผมหมดประมาณ สองร้อยครับ นะ สเปรย์ เออ สเปรย์สองป่อง เอ้ยไม่ใช่ สเปรย์ดำสองป่อง กับเงาหนึ่ง แล้วก็ไม่ หมดกับ เออ กับผมซื้อข้าวกินอีก <laughs> มันมันมันหมด ร้อยห้าสิบนะ ครับ มา มาฟังเสียงเหมือนเดิมฮะ ประกับเหมือนเดิมฮะ ผมเปลี่ยนอันนี้มาได้ ผมเปลี่ยนนี้มาได้นะ อ่า โอเค เอาท่ออีกแล้ว ผมยังไม่ได้ขี่เลย โอ้ เสียงเครื่องก็ ปิดปิดปิดนี่แหละ ดังขึ้น ดัง ดัง ตอนนี้ลมแรงมากครับทุกคน ลมก็แรงเลย อู้ดังดังดัง อันนี้ผมก็ยึดแล้วนะฮะ ผมใส่ นี่นี่ผมยึดละ เอาไว้ผมมีตัวยึดละ ไม่โยกแล้วนะฮะ ท่อท่อไม่โยกละ โอเค ประมาณนี้นะ <laughs> หมดแล้วเออ ประมาณนี้ฮะเบรกก็ใช้ได้ปกตินะฮะ เนี่ยอุปกรณ์เดิมฮะก็แฮนด์ก็ตามนี้อยู่นี่นะฮะ โอเคโชว์ก็อยู่นี่โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม <laughs> ดอดอดอล้นเป็นโควิดนะครับคนนี้โควิดระบาดนะ นะครับน้องๆก็ก็โอเคครับผมประมาณนี้ฮะผมจะซื้อสั่งโลไปแล้วเดี๋ยวรอดู ตอนที่ผมใส่เสร็จตอนที่ผมนะผมเริ่มสั่งนะผมสั่งไปเมื่อวานเนี้ย โอเคเป็นโล ดำนะครับบรรลัยครับโลดำบรรลัยนะครับโอเคทรงก็ ประมาณนี้ฮะรถผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับผม ผมซักผ้าอยู่นะก็